สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเนชั่นคลายทุกข์เคียงข้างนำทางกฎหมายคลายทุกข์ให้คนไทยกับดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณนะคะทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางค่ะเราพบกันเป็นเวลาเดิม 4 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์คุณผู้ชมคะแล้วก็ขอต้อนรับพี่หนุ่ยด้วยนะคะท่านโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงค่ะท่านอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิสวัสดีพี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่หนุ่ยคะวันนี้มีเคสของคุณครูคนหนึ่งค่ะที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับ
คุณครูคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินมรดกที่เป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อตาเนี่ยนะคะยกให้กับภรรยาของตัวเองค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเอาที่ดินผืนนี้ไปจำนองเอาไว้กับธนาคารแต่ปรากฏว่าล่าสุดที่ดินถูกบังคับขายทอดตลาดเป็นผลมาจากการที่ตัวเองเนี่ยเคยไปค้ำประกันเงินกู้
ครับ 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 ครับ
ให้กับเพื่อนครูในโครงการที่ชื่อว่าโครงการชพคนะคะ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามีเพื่อนครูอยู่คนนึงเขาไม่จ่ายหนี้ค่ะ
ครับ
ธนาคารก็เลยมาบังคับผู้ค้ำประกันทั้งหมดเลย6คน
ครับ
โดนบังคับ ที่ดินขายทอดตลาด
ครับ
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆด้วย
ครับ
คุณครูคนนี้ก็เลยมาร้องเรียนอยากจะให้ทางอัยการเนี่ยช่วยเหลือค่ะ
ใช่ครับ พอฟังแล้วก็งงนะครับ จากที่หนี้ที่มีปัญหาไม่ชำระ1ล้านบาท
ค่ะ
ผิดนัดรวมดอกเบี้ย กลายเป็น1,800,000 บาท แต่พอ1,800,000 บาทไปฟ้องผู้ค้ำ5ราย
ค่ะ
กลายเป็นหนี้บานปลายไปถึง25ล้านบาท
โอ้โห
จากล้านไป1.8 ล้านไป25ล้านนะครับ ไปได้ยังไง เดี๋ยวรายการนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปพูดคุยนะคะกับทางด้านของอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณปาริชาติลิ้มเจริญนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีท่านอัยการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเล่าจุดเริ่มต้นของเคสนี้ให้ฟังหน่อยค่ะตอนที่มาร้องเรียนกับทางอัยการขอนแก่นเนี่ยค่ะเขาเดือดร้อนยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการถูกบังคับขายที่ดินทอดตลาดอะไรแบบนี้มันจุดเริ่มต้นมันมายังไงคะ
ค่ะ จากจุดเริ่มต้นเลยนะคะหนี้ที่คุณครูคนนี้เขาถูกบังคับ บ้านซึ่งเป็นมรดกของเบียร์เนี่ยขายทอดตลาดเนื่องจากว่า พากันไปกู้ค่ะกู้ตามโครงการพัฒนาชีวิตครูเนี่ยนะคะ เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วนะคะก็คือจับกลุ่มกันกู้นะคะต่างคนต่างกู้แล้วก็ต่างคนร่วมกันค้ำนะคะก็เป็นวงเงินก็คือ แต่ละคนกู้ไม่เหมือนกันกู้ไม่เท่ากันแล้วแต่อัตราเงินเดือนที่แต่ละคนได้ในขณะนั้นซึ่งผู้ซึ่งเป็นต้นเรื่องก็คือผู้กู้รายที่หนึ่งของ จำเลยที่หนึ่งของในคดีนี้เนี่ยเขากู้ไปประมาณนะคะเท่าที่ทราบก็คือ1 ล้านบาท
ค่ะ
ส่วนผู้ค้ำประกันซึ่งเป็นผู้กู้ ในรายอื่นๆเนี่ยเขาก็กู้700,000บ้าง400,000บ้างอะไรประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่า คนค้ำประกันซึ่งเป็นผู้กู้รายอื่นๆเนี่ยเขาได้ชำระหนี้หมดไปบ้างแล้วบางรายก็หมดบางรายก็เกือบหมดนะคะก็คือแต่
ค่ะ
ของคนกู้ซึ่งเป็นต้นเรื่องของคดีเนี้ยเขาใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็เลยทำให้ยอดหนี้จากเงิน1 ล้าน10 ปีผ่านมากลายเป็นหนี้ประมาณ1,800,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ครับแล้วคนค้ำที่ว่านี้มีกี่คนนะครับ
ค่ะ
คนค้ำมีทั้งหมด5 คนค่ะ
5 คนนะครับครับ
ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะพอลูกหนี้คนที่มีปัญหาเนี่ยค่ะไม่สามารถใช้หนี้ได้หลังจากนั้นมันเกิดกระบวนการที่เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มที่จะฟ้องแพ่งเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือ
ค่ะ
เมื่อผู้กู้คนที่เป็นปัญหานี้เขาเกษียณอายุราชการเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางธนาคารก็เลยได้มีการฟ้องครูที่เป็นผู้กู้ไปพอฟ้องเสร็จปุ๊บในคดีแพ่งนะคะลูกหนี้ซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันทั้ง5 คนนี้ก็เข้าไปในคดีด้วยและก็ได้ไปทำสัญญายอมกับทางธนาคารนะคะยอมรับหนี้จำนวน 1,800,000 บาทเนี่ยค่ะ
อืม
ยอมรับหนี้ตรงนั้นว่า
ค่ะ
ร่วมกันชำระหนี้นะคะ
อืม
แล้วก็คดีศาลก็มีคำพิพากษา ให้ทุกคนร่วมกันชำระหนี้ 1,800,000 บาทแต่หลังจากนั้นน่าจะประมาณสักปี665นะคะ64
ค่ะ
65เมื่อมีการไปทำสัญญายอมที่ศาลแล้วผู้ค้ำกับผู้กู้เขาคุยกันค่ะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนกู้นะคะเป็นเพียงคนค้ำก็เลยให้ภาระให้กับคนกู้เนี่ยว่า
อา ค่ะ
คุณเป็นคนกู้มาคุณต้องเป็นคนใช้นะถึงแม้ว่าพวกนี้เขาจะไป
อืม
ทำสัญญายอมที่ชั้นศาลก็ตามนะคะ
ค่ะแล้วตัวลูกหนี้คนนี้ใช้หนี้ได้ตามนั้นไหมคะ
แต่ว่า ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ก็คือ
อ๋อ
ก็หลังจากที่มีคำพิพากษาในคดีแพ่งแล้วก็ไม่มีการใช้หนี้เลยก็คือเนื่องจากว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วเงินก็น่าจะไม่มีพอที่จะใช้หนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เป็นเหตุให้นะคะธนาคารเนี่ยหยิบยกหนี้ซึ่งเป็นหนี้ในคดีแพ่งมาฟ้องในคดีล้มเป็นคดีล้มละลายค่ะ
อืม
ก็พอเป็นคดีล้มละลายก็ฟ้องลูกหนี้ทั้งหมดนี่นะคะ6 คนนี้รวมเข้าไปในคดีนี้ล้มละลายทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ในกระบวนการของคดีล้มละลายนะคะพอถูกฟ้องแล้วลูกหนี้ทั้ง6 คนคุณครูในกลุ่มนี้ค่ะก็ไปทำ สัญญาที่ชั้นศาลอีกก็คือไปคุยกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะว่าขอประนอมหนี้
ค่ะ
นะคะก็มีการไปตกลงที่จะร่วมกันชำระหนี้ ในคดีนี้อีกนะคะว่าแต่ละคนจะชำระคนละเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละค่ะ
อื
แต่ว่าพอไปทำสัญญาดังกล่าวนั้นประมาณปี
ม
66นะคะไปทำคำประนอมหนี้เมื่อปี 2566 หลังจากนั้นก็ไม่มีใครชำระหนี้อีกเนื่องจากว่าทุกคนเข้าใจว่าคนที่เป็นคนกู้นะคะซึ่งเป็นคนเอาเงินไปจะต้องเป็นคนชำระหนี้เพราะตัวเองเป็นคนเอาเงินไปนะคะเขาก็ไม่ได้เข้าไป
ค่ะ โอ้โฮ อืม ค่ะ
ใน ชำระหนี้ในคดีล้มละลายอีกเลยเป็นเหตุให้ ศาลนะคะมีคำสั่งนะคะ มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดค่ะ
อืมค่ะค่ะเข้าใจว่าตอนที่มีปัญหาเนี่ยนะคะที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์ขายทอดตลาดแล้วเนี่ย ที่ดินของผู้ร้องที่เป็นคุณครูผู้ชายคนนี้เขาก็มองว่าที่ดินของเขาเนี่ยติดจำนองอยู่ในธนาคารเพราะว่าพอได้มรดกมาแล้วเอาที่ดินผืนนี้ไปจำนองกับธนาคารอีกที่หนึ่งที่เป็นคนละธนาคารกับที่มีปัญหาฟ้องร้องเขาอยู่เนี่ยนะคะแต่เขามองว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยมันมีความสำคัญเพราะเป็นมรดกที่ได้รับมาจากทางพ่อตาใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่อยากจะสูญเสียที่ดินผืนนี้ไป
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาร้องกับทางอัยการให้ช่วยในการเจรจาไกล่เกลี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่มาร้องเสร็จแล้วเราดำเนินการยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา
นะคะ ก็คือเบื้องต้นนะคะได้มีการประสานไปทางเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะก็ ขอแล้วก็ทางเจ้าหนี้ด้วยนะคะขอให้มีการพักการขายทอดตลาดก่อนนะคะเฉพาะที่ดินผืนนี้ก่อน
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าที่ดินผืนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่เข้าไม่ใช่คดีที่ถูกเจ้าหนี้รายนี้ฟ้องล้มละลายก็ตามแต่เนื่องจากว่าพอศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วเจ้าหนี้ ทุกคนของลูกหนี้นะคะจะต้องยื่นคำร้องขอรับชำระหนี้เข้ามาในคดีล้มละลาย
อืม
ก็เป็นเหตุให้หนี้ทุกอันที่ของคุณครูทั้ง6คนเนี่ยค่ะที่ไม่ว่าจะเป็นหนี้ของธนาคารอะไรไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคาร สงเคราะห์นะคะอาคารสงเคราะห์แล้วก็หนี้สหกรณ์ครูด้วยหนี้ไฟแนนซ์ด้วยก็ รวมกลุ่มระดมกันเข้ามาเพื่อที่จะมายื่นคำร้องขอรับชำระหนี้ทำให้หนี้ยอดวงเงินของหนี้ที่ถูกฟ้องอันนี้กลายเป็นหนี้มีจำนวนมากถึง25ล้านนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอหนี้ถึง 25 ล้านเนี่ยครับทางท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยยังพอมีหนทางที่จะช่วยเรื่องที่ดินแปลงที่ผู้ร้องขอว่าเขาไม่อยากให้ที่ของเขาเนี่ยถูกบังคับขายทอดตลาดไหมครับแนวทางที่เราจะช่วยได้ครับ
ค่ะเราช่วยโดยการนะคะประสานไปทางธนาคารออมสินก่อนนะคะให้ธนาคารออมสินเนี่ยเข้ามาพูดคุยแล้วก็ไกล่เกลี่ยนะคะก็ผลสรุปก็คือได้
ค่ะ
ความร่วมมือจากธนาคารออมสินก็คือรับคำร้องของลูกหนี้ทั้ง6คนเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะประสานไปยังสำนักงานออมสินสาขาใหญ่นะคะเพื่อที่จะรับคำประนอมหนี้ก็สรุปแล้วคือเขารับคำประนอมหนี้ในส่วนของหนี้ทั้งหมดเอากลับมาเริ่มกระบวนการรับ ชำระหนี้ใหม่ก่อนจะไม่มีการล้มละลายแล้วส่วนการขายทอดตลาดที่ดินแปลงดังกล่าวก็พักการขายทอดตลาดไว้ก่อนค่ะ
อืม อืม
ทางท่านอัยการต้องทำความเข้าใจด้วยไหมครับว่าประนอมหนี้แล้วเนี่ยก็ต้องพยายามชดใช้หนี้ด้วย
ค่ะท่าน
เพราะที่ เล่ามาเนี่ยตั้งแต่ศาลแพ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนในคดีล้มละลายเริ่มต้นเนี่ยก็มีการไปประนอมกันทั้งสองครั้งในศาลนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าคนค้ำทั้งหมดเขาเข้าใจว่าเขาค้ำอ่ะคุณเป็นคนกู้คุณต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ตรงนี้เราได้พยายามทำความเข้าใจกับคุณครูทั้ง6ท่านไหมครับ
ค่ะ ได้อธิบายให้ฟังชัดเจนแล้วและก็คาดว่าเข้าใจค่ะท่านเนื่องจากว่าได้อธิบายถึงผลของกฎหมายเรื่องของการเป็นผู้ค้ำประกันและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการตกเป็นบุคคลล้มละลายค่ะว่ายังไงคุณจะต้องปลดตัวเองจากการเป็นบุคคลประเภทนี้ให้ได้เพราะว่าอาชีพครูนะคะยังอยู่ในส่วนของงานราชการไม่สามารถที่จะเป็นบุคคลล้มละลายได้ไม่งั้นก็จะถูกออกถูกให้ออกมันจะเป็นผลกระทบกับชีวิตมากนะคะ
อืม อืม
ครั้งนี้รู้สึกว่าคุณครูทั้ง6ท่าน5ท่าน6ท่านเนี่ยค่ะเข้าใจค่ะท่าน
ครับ
อืม
ว่าถ้าศาลตัดสินให้ล้มละลายเมื่อไหร่
ค่ะ
มีโอกาสที่จะต้องออกจากราชการถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้ววันนี้ครับท่านอัยการทราบใช่ไหมครับว่า ภาครัฐเนี่ยกำลังพยายามแก้ว่าถ้าล้มละลายแบบสุจริตล้มละลายเพราะเป็นหนี้ปลอมปกติเนี่ยไม่ได้ล้มละลายเพราะว่าทุจริตเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องออกจากงาน
อา
ค่ะ
แต่รู้สึกอาชีพครูนี่เขาได้แก้กฎระเบียบนี้หรือยังพอทราบไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้ตามถึงตรงนั้นค่ะท่านเพียงแต่ว่าเบื้องต้นถ้าตามหลักกฎหมายที่เราปฏิบัติกันมาแต่เดิมก็คือว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการฝ่ายไหนก็ตามถ้าตกเป็นบุคคลล้มละลายปุ๊บมันขาดคุณสมบัติของการเป็น ข้าราชการนะการเป็นบุคคลใช่ค่ะท่าน
ข้าราชการ ใช่ครับที่ผ่านมาถ้าล้มละลายต้องออกจากราชการถ้า
ก็แจ้งให้เขาทราบ
อืม
ออกปุ๊บไม่มีเงินเดือนอีกนะครับ
ค่ะหมายถึงว่าเงินบำนาญเนี่ยก็จะโดนตัดไปเลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็
ค่ะ
บำนาญก็ต้องดูระยะเวลาการรับราชการ
มันอยู่
อืม
นะครับว่ารับราชการมากี่ปี
ค่ะ
อ
แต่ว่าตอน
ืม
ใช่ค่ะ
นี้ครับภาครัฐก็พยายามให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
โดยกำลังพยายามให้เข้าไปดูครับว่าถ้าล้มละลายแบบสุจริต
ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่ต้องออก
อืม
นะครับแต่เราไม่ทราบว่าทางคุณครูเนี่ยแก้กฎระเบียบหรือยัง
อืม
ถ้ายังไม่แก้ก็สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ฝากท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ประนีประนอมแล้วยังไงก็ต้องช่วยกันประคับประคองเพราะท่านค้ำกันมาตั้งแต่แรกอันนี้ก็คือ1คนกู้
ค่ะ
5 คนค้ำ
5 คนค้ำ
นะครับพอสุดท้ายกลายเป็น6คนเป็น
ค่ะ
ค่ะ
หนี้ จาก1ล้านของ1ท่านที่ผิดนัดกลายเป็น1.8 ล้าน
ค่ะ
พอถูกฟ้องล้มละลายเจ้าหนี้ทั้งหมดจะมารวมตัวกันตอนนี้บานไป25 ล้านแล้ว
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์คงให้ความรู้นะครับคุณครูว่าเราจะแก้ปัญหาชีวิตยังไงต่อไปที่จะเดินได้ถูกต้องแล้วไปให้รอดกันนะครับเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ
อืม ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านอัยการปริชาติที่มาเข้าสายกับรายการเนชั่นคลายทุกข์ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะนี่ก็คือทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดขอนแก่นที่มาเข้าสายกับเราเนี่ยนะคะอยากจะให้พี่หนุ่ยสรุปหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการไปค้ำประกันหนี้ให้คนอื่นโดยเฉพาะเนี่ยในโครงการที่ข้าราชการเนี่ยค่ะเป็นลูกหนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่ค้ำกันไปค้ำกันมาบางทีเขาบอกไม่ให้กู้
ครับ ครับ
แบบไม่เข้าเงื่อนไขอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เอาควรจะต้องทำยังไงในเมื่อเงินมันไม่พอใช้
ท่านผู้ชมต้อง ฝากไว้เป็นข้อคิดเลยนะครับ ค้ำเมื่อไหร่เนี่ยต้องคิดเลยนะครับว่าการค้ำประกันเท่ากับถ้าเขาไม่จ่ายเราเป็นผู้ค้ำเราต้องจ่ายแทน
อืม
พร้อมไหมครับที่จะเอาครอบครัวเราเอาลูกเอาภรรยาเอาพ่อแม่เราที่จะต้องดูเราจะต้องอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยไปเสี่ยงกับเขาคนเดียว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การที่1คนกู้
ค่ะ
5คนค้ำพอสุดท้ายถ้าฉันค้ำให้เธอแล้ว
ค่ะ อืม
ฉันก็กู้บ้างสิเธอจะได้ค้ำให้ฉัน
อา
ก็เลยกลายเป็น6คนกู้ผลัดกันค้ำ
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ มีตัวอย่างกรณีเกิดขึ้นแล้วต้องถามกลับไปครับว่าเราพร้อมไหมที่จะไปเสี่ยงกับเขา
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้พอไปถึงขั้นคดีล้มละลายเจ้าหนี้ทั้งหลายของทั้ง6ท่านเนี่ยลุมกันเข้ามาแล้วยอดหนี้บานไปถึง25ล้านแล้วนะครับทางอัยการจะช่วยได้แค่ไหนก็คงจะช่วยพยายามอย่างตอนนี้ก็ขอขยายระยะเวลาขายทอดตลาดที่ดินแล้วขอให้หยุดการขายไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ อา
เราก็จะพยายามหาทางช่วยต่อไปแต่เราจะช่วยยังไงก็ตามท่านผู้ชมต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับพยายามอย่าเป็นหนี้โดยเฉพาะดอกเบี้ยสูงๆนอกระบบหรือในระบบที่เราจะต้องไปค้ำแล้วเราคิดว่าเรามีความเสี่ยงเนื่องจากลูกหนี้คนอื่นมันมีความไม่แน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเขาไม่ตั้งใจจะโกงนะครับแต่ถ้าเขาเกิด รถชนประสบอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้โกงครับแต่มันไม่มีคนใช้หนี้เจ้าหนี้ก็จะมาฟ้องเราในฐานะผู้ค้ำประกันให้ใช้หนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นค้ำเมื่อไหร่เสี่ยงครับต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ
อืม ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปเตือนภัยกันหน่อยค่ะเกี่ยวกับการเล่นแอปหาคู่เพราะว่าล่าสุดมีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะคะไปเจอผู้หญิงคุยกันในแอปหาคู่ปรากฏว่าโดนผู้หญิงคนนี้หลอกให้ร่วมลงทุนเทรดคริปโตคุณผู้ชมสูญเงินไป4ล้านกว่าบาทนะคะเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้ช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเนชั่นคลายทุกข์นะคะวันนี้มีเคสที่อยากจะเอามาเตือนภัยคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคะสำหรับคนที่เคยเล่นแอปหาคู่ค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีหนุ่มคนหนึ่งเขาไปเจอผู้หญิงในแอปหาคู่แล้วก็ถูกหลอกให้ลงทุนเทรดคริปโตเนี่ยนะคะสูญเงินไป4,200,000 บาทคุณผู้ชมไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ก็เหมือนจะไม่มีความคืบหน้าก็เลยมาร้องเรียนให้ทางอัยการเนี่ยช่วยเหลือนะคะวันนี้นั่งอยู่ในรายการกับเราทั้งสองคนเลยนะคะสวัสดีคุณ A ค่ะแล้วก็สวัสดีคุณ B นะคะคุณ A เป็นพี่ชายนะที่ถูกหลอกนะคะที่ไปคุยกับแอปหาคู่แล้วไปเจอผู้หญิงหลอกส่วนคุณ B เนี่ยเป็นน้องของคุณ A ที่พอมาทราบเรื่องนี้ก็ตัดสินใจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีช่วยเหลือพี่ชายทุกอย่างเลยแต่ว่าก่อนอื่นอยากจะให้คุณ A เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเอ๊ะไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงเห็นว่ารู้จักกันในแอปหาคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนแรกก็คือเป็นการคุยในแอปก่อนครับก็ประมาณติดต่อได้ประมาณ2-3 วันแล้วทีนี้ทางฝั่ง ฝั่งผู้หญิงได้ทำการขอไลน์เพื่อเหมือนกับว่าให้คุยได้สะดวกขึ้นและการตอบแชทตอบโต้ได้ไวขึ้นครับผม
อืมค่ะ
โดยตอนแรกเขา อ้างว่า ได้ให้ผมได้เลือกของขวัญเพื่อไปงานวันเกิดคุณป้า
อ่า
แล้วก็ได้ส่งภาพทองต่างๆ ให้ผมได้เลือกเพื่อให้เหมือนกับว่า เขาพอมีเงินนะ โดยที่ยังไม่ได้บอกว่าทำอาชีพอะไรเป็นหลัก
อืม อืม
นะครับ และทีนี้วันต่อมาเขาบอกเขาได้ไปงานเสร็จตกเช้ามาเขาได้ส่งรูปอาการบาดเจ็บมาให้ดู
ค่ะ
รวมถึงอุปกรณ์ที่เสียหาย คือเป็นเหมือนกับว่าทำตกเนื่องจากลื่นล้มเมามาก
โทรศัพท์ตก
อ่ะใช่ครับ
แล้วทำให้โทรศัพท์มันพัง
ถูกต้องครับ
ใช้งานไม่ได้
ใช่ครับผม
ค่ะหลังจากนั้นยังไงคะ
หลังจากนั้นก็เลยให้วานให้ผมเนี่ยได้เข้าเว็บเว็บหนึ่งในการเทรดคริปโตโดยใช้ ID ของเขาช่วยเทรดเพราะเขาจะมี ID ของคุณป้าของเขาและของเขาเองคือเขาเท่ากับว่าเขาเสียไปเครื่องหนึ่งกลายเป็นว่า เขาเหลือแค่เครื่องเดียวเขาเลยวานให้ผม
ค่ะ
ช่วยเทรดอีกเครื่องหนึ่ง
อืม
เพราะเหมือนกับว่าเขาอ้างว่า ตัวข้อมูลตัวเนี้ยมันจะมีเป็นเวลา fix ไว้ว่าถ้าคุณต้องเทรดประมาณนี้ แล้วเล่นเป็นแบบคล้ายๆ future
ค่ะ
ว่าให้เป็นขาขึ้นหรือขาลงแล้วก็ได้กำไรมาครับผม
อืม อืม
ตอนนั้นเราเริ่มแบบระแคะระคายไหมคะว่าผู้หญิงคนที่เราคุยเนี่ยมันผิดปกตินะมันแปลกๆนะน่าจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อเบื้องต้นก็ยังไม่เอะใจเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่าเหมือนกับว่าเขาอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกคือเหมือนกับว่าเขาให้ของขวัญโดยแบบซื้อทองให้กันเลยเป็นของขวัญอย่างเงี้ยก็เลยแบบน่าจะแบบ
อืม
ได้กำไรจากในส่วนนี้มาค่อนข้างเยอะเลยทำให้เหมือนเรากล้าลงทุนกล้าซื้อใน
อืมอืม
ทองเพื่อเหมือนว่าเป็นของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยครับ
มันเกิดให้คุณป้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ที่เขาอ้างว่าเล่นคริปโตอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
อืม
เหมือนสร้างความแบบน่าเชื่อถือ
ครับ
ให้ตัวของคุณเอเนี่ย
ถ้าอย่างนี้เป็นผมผมก็คงเชื่อนะเพราะว่าตอนที่เทรดคริปโตครั้งแรกเนี่ยเราไม่ต้องเสียอะไรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรายังไม่ได้ลงทุนเลยก็เราก็คุยกับเขาเขาก็แสดงให้เราเห็นว่าเขามีฐานะ
อืม ค่ะ
พอเขามีฐานะปุ๊บเครื่องเขาพังเขาก็เอา ID เขามาให้เราแล้วให้เราช่วยเทรดแทน
อืม ค่ะ
พอเทรดปุ๊บกำไรไหมครับ
กำไรครับ
ที่ว่าเมื่อกี้กำไรสักเท่าไหร่ครับรอบหนึ่ง
ประมาณ 10-15%ของเงินต้นครับผม
ในระยะเวลา
ประมาณ5 นาทีต่อรอบแล้วรอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ5 นาทีทั้งหมด3 ครั้งครับ3
อืม
5 นาทีกำไร
ครั้ง
15%
โอ้โห
โอ้โหนี่มัน
3 ครั้งก็รวมกัน40 กว่าเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าถ้าลงเงินไป100,000ก็จะได้คืนมา 115,000 บาท
ครับ
แบบนี้
ใช่ครับแล้วก็
หนึ่งรอบ
อ่า
หนึ่งรอบแล้วก็ทบไปเรื่อยๆ
5 นาทีเอง
อืมนี่
แล้วก็ทบไปจาก 100,000
เยอะกว่าดอกเบี้ยแบงก์อีกนะคะเนี่ยหลายเท่า
เยอะกว่ามหาศาลเลย
ใช่ค่ะทีนี้มาถึงจุดที่เราเนี่ยเริ่มที่จะควักเงินเราลงไปแล้วตอนนั้นเราเริ่มลงทุนด้วยเงินก้อนแรกเท่าไหร่คะ
ประมาณ50,000ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเยอะนะอา
ประมาณ 50,000 50,000 ครับ
เพราะอะไรเราถึงลงก้อนแรก 50,000 นี้ครับ
เพราะดูเหมือนกับว่ามันเป็นก้อนที่ ถ้าสมมุติว่า เราเสียไปเนี่ยมันถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน
อืม
เป็นบทเรียนในการ จ่ายไปครับ
แล้วปรากฏว่าได้คืนมาไหม
ได้คืนครับผม
ได้กำไรด้วยไหมคะ
ได้กำไรครับ
ตามที่ตกลงกันเลย
ไม่ต้องบอกว่าตามระบบที่เขาเคยให้ดูมาก่อนทำมาก่อนเป็นอย่างนั้น ครับผมโดยที่ว่าในแต่ละเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญเป็นเหรียญหลักเป็นเหรียญรองเป็นเหรียญแบบยิบย่อย
ค่ะ
อืม
ทำให้เราแบบเหมือนเชื่อใจขึ้นมาอีกว่า มันเพราะเหรียญหลักเนี่ยเวลาการ ขึ้นหรือลงเนี่ยแต่ละทีมันค่อนข้างนาน
อืม
แต่ถ้าเหรียญเล็กเนี่ยมันค่อนข้างดีดไวหรือลงไว
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ตัว
คือยอดเงินเนี่ยมันโชว์ในระบบใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ว่าเราไม่ได้ถอนออกมานะยังไม่ได้ถอน
ใช่ครับ
ค่ะหลังจากนั้นเขามีวิธีการพูดยังไงให้เราแบบไปหาเงินมาลงเพิ่มอีกอะไรแบบเนี้ย
ในส่วนนี้ก็คือเหมือนประมาณว่า ในการเทรดครั้งแรกเนี่ยก็คือเหมือนเขาไม่ได้บอกเรื่องเกี่ยวกับตัวโบนัสอะไรเลยของในแอป
ค่ะ
ของตัวเทรดนี้
อืม
แล้วทีนี้เขามาบอกทีหลังตอนที่ผมเทรดเรียบร้อยแล้วครั้งแรก ประมาณว่า ถ้าเติมเท่านี้ลองไปถามเจ้าหน้าที่ดูนะว่า
อืม
ได้ โบนัสเท่าไหร่
เดี๋ยวให้คุณบีช่วยเล่าแล้วกัน ว่า ตอนที่พี่ชายเราเนี่ยเริ่มที่จะเหมือนเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าพี่เรามีปัญหาตรงที่แบบเริ่มไปขอยืมเงินจากคนนั้นคนนี้มาลงทุนตอนนั้นเนี่ยเราไปพบความผิดปกติตรงนี้ยังไงคะ
คือเขา เริ่มจากเขา พูดกับญาติแล้วก็คนในบ้านก่อนว่าเขาอะไป เล่น หุ้น
อืม
เขาพูดหุ้นอย่างนี้เพราะว่าทางที่บ้านไม่ทราบเรื่องคริปโตอะไรแบบนี้ค่ะ
อา
ว่าเขาเล่นแบบนี้นะเขาอะอยากได้เงิน แบบอยากได้เงินใส่ไปตรงนี้เพื่อให้มันเอาออกมาเพราะว่าเขาอะได้แน่ๆเพราะว่าเขาได้รอบแรกมาแล้วได้เยอะมากแล้วเขาก็
อา ค่ะ
บอกที่บ้านว่าเพื่อนเป็นเพื่อนได้แน่นอนเขาก็พยายามแบบไปหาทุกคนเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบเห็นแล้วก็เราก็ถามเขา
อืม
ถามว่าเออเล่นแบบไหนเล่นยังไง คุยกับใครเพื่อนที่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เหมือนแบบไม่ได้ตอบทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าไม่ทราบด้วยเรื่องความกลัวหรือว่าอะไรเขาก็ไม่บอกเราทั้งหมด
ค่ะ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เอาเงินให้พี่ชายเราด้วย
ใช่
ค่ะ
ให้ไปครั้งแรกเท่าไหร่ครับ
350,000
350,000 ทีนี้ในส่วนตัวคุณเนี่ยพอได้ยินอย่างเงี้ยคุณให้ไป 350,000 แล้วคุณเชื่อไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เราก็ถามต่อ
อืม
ครับ
ว่า เอ๊ะมันใช่ใช่ไหมคือเราพยายามถามข้อมูลทุกอย่างว่า มันเป็นแบบไหนยังไงเขาก็ยังบอกในรูปแบบเดิมว่า เราไปลงทุนแบบนี้นะเราได้แน่นอนแบบเขาแบบไม่เชื่อมั่นมากว่าได้แน่นอนไม่มีทางที่แบบจะไม่ได้อะ
ครับ
แบบเชื่อสิว่าต้องได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็เชื่อว่าแบบ เขาน่าจะไม่ได้โกหกเราเพราะเราอะเคยบอกไว้แล้วว่าอย่าโกหกนะ
ครับ
แบบ เราเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็คงไม่โกหกหรอกอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ชั่งใจแต่เขาอะเหมือนแบบพอไม่ได้ยอดใช่ไหมคะเราก็ เป็นกังวลแทนครอบครัว
ครับ
เราก็เลยต้องรับเรื่องเองทั้งหมด
ค่ะ
หลังจากนั้นเขา พี่ชายเขาติดต่อ ขอยืมญาติพี่น้องอีกกี่คนครับ
ประมาณ 2-3 คนนะคะที่ทราบ
รวม รวมเงินแล้วลงทุนไปอีกเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ถ้าไม่รวม ฝั่งเราเองก็ประมาณ2 ล้านกว่าของคน
ของญาติพี่น้องคนอื่น 2 ล้านกว่า
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็รวมกับของคุณบีแล้วก็คุณเอด้วยทั้งหมดเนี่ย4
ใช่
ล้าน 2
ใช่ค่ะ
อยากรู้ถึง มันจะต้องมีจุดหนึ่งอะที่เราลงไปประมาณหนึ่งแล้วอะแล้วเราเริ่มฉุกคิดแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วน่าจะมิจฉาชีพแล้วแต่อะไรที่ทำให้เราเนี่ยยังตัดสินใจไปหาเงินไปลงต่อคะ
อ๋อเพราะเนื่อง อย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกคือเป็นโบนัสแล้วทีนี้มันเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่ามันมีกิจกรรมโบนัสของคู่รัก ก็เลยชวนเขาลงทุนด้วย ในการเติมเข้าไปครับผม
เอาทีนี้ เมื่อกี้บอกว่ามีกิจกรรมเติมเงินแล้วเราจะได้โบนัสนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่คุยกับเราเนี่ย เขาได้ติดต่อพูดคุยไหมครับ
เป็นเราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เอง
เป็นภาษาอะไรครับ
ภาษาไทยครับผม
ภาษาไทย
คุยผ่านไลน์
ผ่านตัวระบบ เว็บไซต์ของเขาครับผมมันจะเป็นเด้งเหมือนกับว่าเป็นเด้งใช้คล้ายๆเหมือนกับว่า ผู้ประกันที่จะมีใช้ข้างล่างเหมือนเป็นผู้ช่วยเหลือครับ
ครับ
ประมาณนั้น
ซึ่ง แอปพวกนี้โดยมากมักจะอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับเทรดคริปโตเนี่ย
ใช่ครับเขา
แต่พอพูดภาษาไทยกับเราแล้วเรารู้สึกแปลกใจไหมครับ
ก็เอะใจครับแต่คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเป็น worldwide คือแบบว่ามีเจ้าหน้าที่หลายหลายคน
มีหลาย
Worldwide ด้วย
ที่
เขาน่าจะแบบคิดว่าคงใช้
ใช่
Google Translate อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันแปลได้ ChatGPT ก็ใช้ได้หมด
ค่ะแล้ว
แล้วเสียงของเขาที่คุยกับคุณน่ะมันเป็นยังไงครับ
เป็น ของถ้าจับเจ้าหน้าที่จะเป็นแค่ข้อความครับเป็นข้อความอย่างเดียวครับผม
ฮะ มีเสียงมาด้วยไหมครับ
ไม่มีครับผม
อ๋อแต่ว่าคุยมาเป็นภาษาไทยเลย
ใช่ครับเป็นพิมพ์ภาษาไทยอย่างเดียวครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ทีนี้ที่อ่านเรื่องราวสรุปของคุณเอมาเนี่ยก็คือว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ฝั่งนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ที่เขาอ้างตัวเป็นแอดมินอะไรเนี่ยเขาจะบอกว่าเงินในระบบของคุณสมมติมีอยู่2ล้านแล้วนะแต่คุณจะต้องไปหาเงินมาให้ได้ 40% ของเงินก้อนนี้แล้วฝากเข้าไปในระบบถึงจะสามารถถอนเงินออกมาทั้งหมดได้อันนี้มันเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เราแบบ ไปหาเงินมาเติมเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ย
ในเริ่มแรกเนี่ยก็คือประมาณว่า เหมือนเขาแจ้งว่าผมใส่เลขบัญชีในการถอนผิด
อ่า
แล้วตัวระบบมันเลยฟีดขึ้นมาว่า เฮ้ยคุณเป็นมิจฉาชีพหรือว่าโดน มิจฉาชีพแบบว่าโจรกรรมหรือเปล่าว่าเฮ้ย
อื ม
อันนี้คุณโดนปล้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลยโฮไว้แล้วก็คือเหมือนว่าในเมื่อคุณมีเงินปั๊บเงินเท่านี้ก้อนเท่านี้
อื มๆๆ
ก็ต้องหาอีก40%เนี่ยเอามาเติมในพอร์ตให้ได้
อ๋อ
ครับ
สิ่งที่เราโดนหลอกไป4ล้านกว่าบาทแล้วเห็นว่าตอนที่เราไปหาตำรวจตำรวจก็ตอบกลับมาเหมือนกับ <coughs> จะไม่อยากจะทำคดีให้เราบอกว่าตอนนี้ทำคดีใหญ่ๆอยู่ไม่มีเวลาไปตามเรื่องให้หรอกมาเลยทำให้เรารู้สึกติดใจในเรื่องของกระบวนการส่วนนี้ของเจ้าหน้าที่ด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะ ส่วนตัวเรา คิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่พูดออกสื่อทุกสื่อ เขาแจ้งว่าไม่ว่าประชาชนคนไหนก็มีสิทธิเท่าเทียมกันหมด
อืม
แต่เวลามีข่าวอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงหรือ มี back หลังเป็นตำรวจเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบ back ใหญ่ๆเขาจะทำงานก่อนเสมอ
ค่ะ
ซึ่งแบบ ตัวพี่เราก็ได้รับมาแบบนั้นเหมือนกัน
ง่ายๆคดีเรามันไม่ใช่คดีดัง
อะไรแบบนี้เขาก็เลยไม่อยากจะทำให้
ใช่ คือ ถึงเป็นคดีดังอย่างล่าสุดคดีก่อนหน้านี้ที่มีเป็นดาราท่านหนึ่งอะค่ะออกมาแล้วก็เห็นมีประชาชนคนหนึ่งออกมาฟ้องร้องเหมือนกัน แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็เลยเห็นว่าสงสัยคดีเราก็คงจะเป็นแบบนั้น
อืม
ค่ะก็เลยตัดสินใจหันหน้ามาพึ่งอัยการพี่หนุ่ยคะพอได้รับฟังแบบนี้แล้วมีทางช่วยเหลือในการที่จะเอาเงินคืนให้กับเขาไหมคะ
ใช่
ครับก็คือกระบวนการตรงนี้นะครับในจุดเริ่มต้นเนี่ยยังไงก็ต้องขอฝากนะครับทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับว่าช่วยอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ช่วยติดตามเร่งรัดนะครับให้กับทางผู้เสียหายด้วยนะครับมีอะไรที่ทางอัยการคุ้มครองสิทธิ์จะช่วยสนับสนุนช่วยเหลือได้เนี่ยเราก็ยินดีนะครับหรืออยากจะให้เราหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม นะครับเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย ทุกคนอ่ะเขามักจะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนดีอ่ะเรื่องร้ายๆมันไม่น่าจะเกิดกับชีวิตเราอ่ะคุณคิดอย่างนี้ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่สุดท้าย
เหมือนกับเราก็โลกสวยด้วย
ใช่ครับ
เอออืม
ทีนี้แอปที่ว่านี้ที่เล่นคริปโตเนี่ยครับสุดท้ายแอปนี้คือแอปปลอมทั้งแอปเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นของคริปโตคือเป็นเว็บครับเป็นเว็บไซต์ณปัจจุบันโดนปิดไปละเขาปิดไปละ
คือตอนแรก
แสดงว่าเว็บนี้ปลอมไหมครับ
อืมได้ในเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกผมตรวจสอบแล้วอ่ะคือเว็บเนี่ยมันเปิดมาแล้วประมาณ5 ปี
อืม
โอ
แล้วเพิ่งมาช่วงนี้ที่แบบบูมมากๆแล้วทีเนี้ยคนเริ่มน่าจะโดนเหมือนผมเยอะมาก
้
อืม
แล้วพอเพื่อลองเข้าตัวเว็บไซต์ล่าสุดเนี่ยน่าจะเพิ่งปิดไปเมื่อไม่นานนี้ไม่ถึงเดือนครับ
ครับ โอเคเห็นไหมครับว่าขนาดเว็บที่เปิดมา5ปีก็ยังมาเป็นเว็บที่ประกอบอาชญากรรมได้
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันตอนคุณโอนเงิน คุณโอนไปชื่อบัญชีอะไรครับที่โอนเงินเข้าไป
การโอนเนี่ยเป็นชื่อของคนไทยครับโดยที่แบบว่า ชื่อในการโอนแต่ละครั้งถ้าเราโอนเสร็จสิ้นเนี่ยมันจะเป็นชื่อไม่ซ้ำกันเลย สมมติผมเคยลองแบบว่า ลองแย่ดูคือเหมือนกับขอเลขบัญชีเขาแต่ไม่ได้โอนเข้าไป แล้วสักพักหนึ่งอีกวันหนึ่งผมก็ขออีกที โดยที่ยอดเงินเท่าเดิมเขาก็ยังให้บัญชีเดิมมา
อืม
จนผมโอนเสร็จปั๊บ เรียบร้อยพอมาวันรุ่งขึ้นขอบัญชีใหม่เพื่อเติมเข้าไปก็จะไม่ใช่บัญชีเดิมนะครับ
อืม
แสดงว่าอันนี้เข้าข่ายลักษณะใช้บัญชีม้ามาหลอกล่อให้โอนพอโอนปุ๊บเปลี่ยนบัญชีโอนปุ๊บเปลี่ยนบัญชีเพราะอะไร
ค่ะ อา ค่ะ
มันจะถูก record แล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเจออย่างนี้นะครับว่าต้องโอนแล้วเปลี่ยนบัญชีตลอดเนี่ยคิดแล้วก็หยุดได้แล้วครับหยุดนะครับโอนเพิ่มเท่าไหร่เสียหายเพิ่มเท่านั้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณ A และคุณ B ที่มาเข้ารายการเนชั่นคลายทุกข์นะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนดูคนอื่นๆจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพนะคะ
ก็ขอบคุณที่มาให้ความรู้นะครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเนชั่นคลายทุกข์แล้วคุณผู้ชมคะฝากติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางเพจ Facebook เนชั่นคลายทุกข์และคุณผู้ชมที่มีเรื่องอยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจของเราเนี่ยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและแขกรับเชิญรวมไปถึงพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ